สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องเล่าค่ะ เรื่องเล่าที่ร้านกล้วยทอดนะคะ เรื่องเล่าที่ร้านกล้วยทอดค่ะ เล่าสู่กันฟังเนาะ ก็มีลูกค้าคนหนึ่ง เขา มา บ่อยๆ แล้วเขาก็มักจะมาเล่าเล่าเล่าคล้ายๆแบบลักษณะระบายความในใจน่ะ ระบายความในใจให้ฟังว่า บ้านผมนะ โดนนู่นนี่นั่น โดนเบื่อหมาตาย โดน แกล้ง โดน อะไรเงี้ย สารพัดเลยนะคะ เอามาเล่าให้ฟัง ลำจวนก็ฟังแล้วก็พิจารณา เอ๊ะ ทำไมเขาเจอแต่เรื่องร้ายๆจัง แต่คือปกติแล้วน่ะ ตัวเขาน่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ เขามาเล่า แล้วลำจวนเอามาเล่าต่อเพื่อเป็นวิทยาทานเนาะ จริงๆแล้ว เขาไม่ได้เป็นคน หัวแข็งอะไรมากมายนะ คนคนนี้ ลูกค้าคนนี้ คือก็ รู้จักพอสมควรน่ะเนาะ เขาก็ไม่ได้เป็นคนหัวแข็ง ไม่ได้เป็นคนหัวดื้ออะไร มากมายน่ะเนาะ แต่ว่า เขาติดอย่างหนึ่งคือ เขามองภาพในแง่ลบ ในแง่ลบ มากไปหน่อย เขามองเรื่องราวทุกเรื่องทุกเหตุการณ์ มองในทางลบไปหน่อยนึง บอกว่าหมาเขาตายโดน แถวข้างบ้านน่ะแกล้ง เบื่อหมาเขา หมาเขาเห่าดี หมาเขาน่ารักอะไรงี้เนาะ แต่จริงๆแล้วเราก็ไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงว่าเขาบาดหมางอะไรกันมากมายไหม แต่ฟังดูแล้ว แต่ ลูกค้าคนนี้แก คือถ้าคุณพี่มาเจอคลิปนี้แล้วมาฟัง ก็ลำจวนขออนุญาตเป็นวิทยาทานนะคะ เชื่อว่าคุณพี่ไม่ได้ว่าอะไร เพราะว่าตอนนี้ชีวิตคุณพี่ก็ดีขึ้นแล้ว ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะแล้ว ใช่ค่ะ หลังจากที่แบบมาคุยกับลำจวนเงี้ย ลำจวนก็ คุยเล่าบอกให้ฟังเนาะว่า บางทีเราคิดเรื่องเดิมซ้ำๆ เราพูดเรื่องเดิมซ้ำๆน่ะ เราจะไปเจอแต่เหตุการณ์ซ้ำๆนะพี่ ลำจวนก็บอกเขางี้เนาะ จะไปเจอแต่เหตุการณ์ซ้ำๆนะ ตอนหลังๆมาแกก็ มาคุยให้ฟังเรื่อยๆนั่นแหละว่า บางทีก็เจอเหตุการณ์แบบนี้นะ เจอแกล้ง เจอ อะไรอ่ะเจอ แกล้งตัดไม้มั่งอะไรมั่งในสวนในนาอะไรเงี้ย โดนลักขโมยโดนอะไรเงี้ย แกก็โมโหโกธาเขาน่ะนะ ลำจวนก็เลย ครั้งล่าสุดที่แกมาเล่าลำจวนก็เลยเล่าลำจวนก็เลยบอกแกว่า คุณพี่ อย่าไป บาดหมางอะไร อย่าไปติดค้างในใจเราเลย อะไรที่เขาทำน่ะ มันอาจจะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึง มันอาจจะเป็นวิบากกรรมของคุณพี่ ที่เคยทำเคยสร้างมาก็ได้คุณพี่อภัยให้เขาไปเถอะลำจวนก็บอกเขางี้เนาะ ก็พยายามคุยบอกแกเรื่อยๆบอกแกเรื่อยๆนะ แกก็เริ่มวางใจเริ่มวางใจอ่ะนะ แกก็เริ่มวางใจ พอ ล่าสุดมานี่น่ะ แกก็มาเล่า แม่ค้า พี่วางใจได้แล้วนะ ปรากฏว่าในเรื่องที่พี่สังเกตตัวเองแล้วเรื่องที่พี่คิดซ้ำๆ เรื่องที่พี่เจอบ่อยๆมันเป็นจริงอย่างลำจวนอย่างแม่ค้าว่านั่นแหละ พี่ยิ่งไปคิดยิ่งไปแค้นพี่ก็ยิ่งเจอเขาบอกอย่างนี้ พี่ก็ฟังจากเธอนี่แหละฟังจากแม่ค้านี่แหละว่า เราลองปล่อยวางอาจจะเป็น วิบากกรรมเราแต่ชาติปางก่อนก็ได้ชาตินี้เรามาเจอกันแล้วเขาก็อาจจะมาทำคืนก็ได้ อะไรเงี้ย ก็เลย พี่ก็เลย ค่อยๆปล่อยวางไปแกมาเล่าอย่างนี้นะ แล้วหลังจากนั้นก็คือจากที่เคยบาดหมางกับเพื่อนบ้านก็เริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้น แกก็เริ่มสบายอกสบายใจขึ้นจริงๆอย่างแม่ค้าว่าจริงๆเราอโหสิกรรมไปเถอะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าชาติที่แล้วเราทำอะไรใช่ไหม แต่พอมาชาตินี้แล้วเรา มาเจอ เหตุการณ์แบบนี้เรารู้แล้วอันไหนบาปอันไหนบุญอันไหนบาปเราก็ไม่ทำก็แล้วกัน แกก็บอกอย่างนี้ก็เป็นอันว่าได้ผลน่ะนะ เพราะว่า จริงๆแล้วการที่จะพูดเพื่อให้คนใดคนหนึ่งเชื่อเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกแหละ ทุกอย่างมันมีเหตุและมีผล ใช่ไหมคะแต่ว่า มันเป็นอีกหนึ่งในหน้าที่ของ อาจจะเรียกว่าหน้าที่ก็ได้ คือพูดง่ายๆว่าอันไหน สมควรที่จะพูดที่จะบอกก็พูดไปเถอะบอกไปเถอะมันไม่ได้เสียหายอะไรเราพูดในเรื่องดีเราพูดเพื่อ ให้จิตใจเขาดีขึ้น ถูกไหมคะ ก็จริงๆอ่ะก็เราก็ไม่รู้ว่าชาติที่แล้วเราทำอะไรใช่ไหม ชาตินี้เรารู้แล้วว่ามันอาจจะเป็นวิบากกรรม ในชาติที่แล้วมา ใช่ไหมคะ มันอาจจะเป็นวิบากกรรมเก่าก็ได้แล้วก็ปล่อยวางและอโหสิกรรมไป ค่อยๆปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยๆปรับปรุงแก้ไขในจิตใจเรานี่แหละค่ะ เห็นไหมสุดท้ายก็ดีขึ้น มันก็ดีขึ้นแล้วก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะสังเกตได้เลยสังเกตตัวเองเลย
กล้วย20 บาท
กล้วย20 บาทแป๊บนึงค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ นั่นแหละค่ะก็ เห็นกันเนาะ เรื่องเล่า ที่ร้านกล้วยทอด แล้วต่อมาเขาก็มาคุยให้ฟังนะ ว่าการปรับปรุงแก้ไขภายในจิตใจเขาน่ะ มันก็ดีขึ้นไงมันก็ดีขึ้นเยอะแล้วก็ทำให้ มองเหตุการณ์ต่างๆมันก็เรามองเหตุการณ์ในทางดีแล้วก็เห็นแต่ส่วนใหญ่ก็จะเห็นแต่เรื่องดีๆทีนี้ นะ ก็เขาก็มาขอบคุณแม่ค้านั่นแหละที่ได้คุยได้ระบายแล้วก็ได้แนะนำได้ทำตามในสิ่งที่ ดีๆแล้วก็ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น นะคะ เนาะขอบคุณภาพประกอบ ที่ร้านกล้วยทอดเนี่ยค่ะเดี๋ยวกล้วยจะได้ที่แล้ว เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอเล่าเรื่องเท่านี้ก่อน แล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิป ต่อไปนะคะ ฝากไว้ในดวงใจด้วย นะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปเนาะ นิดๆหน่อยๆพอเป็นกำลังใจให้กัน มันมีคุณค่ามากมายสำหรับผู้ทำคลิปนะคะสำหรับการกดไลค์กดแชร์เนาะมันมีคุณค่ามากมาย เป็นกำลังใจสูงสุด ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ